ต่อกันที่ ที โอ ที Stadium นะครับฮัลโหล ที โอ ที เอส ซี ครับอันดับที่สามจากท้ายตารางเปิดบ้านรับการมาเยือนของฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี อันดับเจ็ดนะครับ ออกสตาร์ทเกมไปนะครับในครึ่งแรกเนี่ยชลบุรีก็ทำให้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ มีจังหวะจบสกอร์แต่ต้องบอกว่าแหมบางทีก็พลาดไปครับโชคไม่เข้าข้างจังหวะของลูดวิกทาคามนะครับ อย่างของศูนย์ศูนย์ครับแต่ว่าเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังนะครับทศศักดิ์เปิดเข้ามาแล้ววีระเกิดพุษารับบอลพลาดนะครับพิภพอ่อนโมก็ได้จังหวะจิ้มบอลเข้าไป ความผิดพลาดนะครับของ แนวรับของ ที โอ ที ชลบุรีนำครับหนึ่งต่อศูนย์ เริ่มครึ่งหลังไปได้ห้านาทีเท่านั้นนะครับ มีฝนตกลงมานะครับเกมนี้ก็เล่นค่อนข้างลำบากเหมือนกัน จากนั้นครับนาทีถัดมาสถานการณ์ ที โอ ที ก็แย่ลงไปอีกนะครับ เมื่อทางด้านของโฟฟาน่าชิกอาบิบนะครับ ไปทำฟาวล์ลุดวิกทาคาม ก่อนที่ตัวนั้นจะไม่พอใจผู้ตัดสินนะครับ เข้าไป ใช้ศีรษะเนี่ย ปรีเข้าไปจะหาด้านของอาจารย์ชยมหาปราบนะครับ ผู้ตัดสินก็ต้องให้ใบแดงไล่ออกมาเหลือสิบคนนะครับ คือจังหวะนี้ฟาวล์อยู่แล้วนะครับ ตัดเกมจะเอาบอลมาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเนี่ยครับเอาศีรษะไปโขกผู้ตัดสินชัยยะนะครับ รับแดงทันที แต่สุดท้ายนะครับ คนน้อยกว่า ที โอ ที ครับมาตีเสมอได้นะครับจากลูกยิงของดีโก้คอสตาวอลนะครับนาทีที่เก้าสิบสองจังหวะนี้นะครับ จบเกมใน ที โอ ที ก็เปิดบ้านเสมอชลบุรีไปนะครับแบบสนุกหนึ่งต่อหนึ่งแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับได้เฮนะครับแฟนๆของเจ้าบ้าน
ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมด